ผมเตรียมเซอร์ไพรส์ดอกไม้ไว้ตั้งแต่สั่งไว้บ่ายๆคิดว่าเออเพราะว่าพี่เอาไปทำงานไงแล้วกลับว่าเออกลับมาถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะแบบยกดอกไม้กลับว่าเออถึงบ้านสักเย็นๆดอกไม้มาถึงแบบบ่าย
กำลัง fresh
ๆสองไม่ดิไม่ใช่2 ทุ่มด้วย
เออ
4 ทุ่มถึง
5 ทุ่มคุณ
เกือบ
เกือบ 5 ทุ่มอืม
5 ทุ่ม ถึงบ้าน แล้วคือดอกไม้คือสภาพแบบ เฉาอะเฉาไปแล้ว
น้องใกล้ไปแล้ว
ที่ถ่ายออกมาได้แค่นั้นเพราะว่าเห็นเต็มไม่ได้จริงๆ
อืม
ใช่ครับก็คือผิดแผนไปหมด
ก็คือน้องน้องหน้างอกว่าดาวที่หน้างอมากอีก
ใช่
จริงๆวันนั้นพี่ดาวแบบน้อยไหมคะแบบอุ้ยมาช้าจังเลยหรืออะไร
คือจริงๆวันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวาเลนไทน์ที่เป็นปีที่พี่ดาว
ธรรมดาที่สุดอ่ะ
เขาบอกว่าปีเนี้ยเขาขอผมเลยเขาบอกว่าปีเนี้ยกินไม่ได้กินข้าวกันสองคนนะ เขาขอว่าเขาเอาเพื่อนเขาไปด้วยเออเพื่อน่เพื่อนเขาไปด้วยเพราะเขาไปทำงานแล้วเขาก็เจอเพื่อนบอกไม่มีปัญหาเลยเพื่อนเพื่อนก็จะเป็นแก๊งกระเทยเขาอะไรเงี้ย
ใช อืม อ่า
ฉันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปกินด้วยฉันก็ทำได้อ่ะฉันเลี้ยงมื้อนี้ฉันเลี้ยงทุกคน
อ่า โดนไป6,000
โดนไป6-7 พันฉันก็เลี้ยงไม่เป็นไรแล้วก็กลับว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านเร็วหน่อยปรากฏว่า
อ่า
ออกมาเร็วนั่นแหละคือความผิดเพราะว่าออก้จากวันนั้นไปเซนเวิลด์ออกจากเซนเวิลด์คือแบบอยู่
โอ รถติด
แล้วมันเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยคือ
ในเซนเวิลด์
ใช่
รถมันติดมาก
ใช่
นั่นคือความผิดเดียวที่เราทำก็คือว่า ออกมาเร็วไปแล้วก็ทำทุกอย่างเร็วไป
แต่เราอะ เราอะขำมากเลยนะเราขำตรงที่ว่าเขาแบบเหมือนเขาตะอ๋อเราถึงคอนโดก่อนแล้วดาวปวดฉี่มากแล้วคือเขาว่าต้องไปกลับรถดาวอะเดินข้ามสะพานลอยมาเพราะดาวทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วดาวก็
โหนี่เม้งเลยเม้งเลยอยู่ในรถอะเม้งเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพราะปวดฉี่มากอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ล้างหน้าล้างตาถอดผมถอดอะไรออกหมดแล้วแล้วหน้าสดมากพอเขาเดินเข้ามาปุ๊บเขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดไว้อะเขาคือเขาจะเอาดอกไม้มาให้แล้วถ่ายรูปคู่แล้วลง
ไม่เหลืออะไรแล้วจ้า
แต่คือดาวอ่ะ ไม่เหลือแล้วคิ้วก็คือเป็นแบบ
นี่ไงพี่ดาวเลยทำท่านี้ไง
ปลาไหลอ่ะ
เราไม่รู้ว่าเขามีดอกไม้มาให้เรา
เราไม่รู้เราไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็พูดแค่ว่าผมขอโทษด้วยนะที่รถติด
เออ
เราก็แบบใครจะไปโกรธลง
ไม่แล้วแบบที่เห็นถ่ายรูปเงี้ยเพราะว่าไม่เหลือ makeup บนหน้าแล้วพี่ดาวก็เลยให้ปิดหน้า
ใช
นั่นแหละครับก็เป็นวาเลนไทน์ที่ประหลาดดีเหมือนกัน
่
ก็คือปีหน้าไม่เอาแล้วเนาะไม่ออกเร็วแล้ว
ครับผม ไม่ ปีคือปกติอะผมอะจะให้เขาตอนเช้าตลอดทุกปีแต่ปีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไปเพราะเขาชอบไปบ่นว่าเนี่ยทำอะไรเหมือนเดิมตลอด
ใช่
อยากให้มันมีความแบบเซอร์ไพรส์
ผมก็เลยจะพยายาม เออแบบเออเดี๋ยวแบบแกล้งว่าเออจะหมดวันแล้วไม่ทำไมไม่ให้สักทีแล้วไปให้เป็นไงล่ะหมดวันของจริงเลยอันเนี้ย
จริงหมดวันของจริงเลยค่ะ
หมดวันของจริง
แต่คือทำไว้ดีไงวันในวันเกิดพี่ดาวไงซื้อที่ดงที่ดิน
อ๋อเราไปด้วยกันนะเราซื้อด้วยกันเลย
อ๋อ เรา ซื้อบ้านร่วมกันค่ะ
ถูกต้อง
เตรียม คิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่คะเพราะว่าเห็นแบบเขาวางแผนวางอะไร
โอ้
คิดว่าอีก2 ปีครับ
เกือบ2 ปีเลยค่ะ
คือตอนเนี้ยแบบเบิร์แล้วมันเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็น่าจะเสร็จจริงประมาณ2
อืม
ปีครับ
เรา
ระหว่างบ้านเสร็จกับแต่งงานอันไหนมาก่อนพี่แก
ผมว่าต้อง
ตั้งแต่มาก่อน
บ้านเสร็จอีก 2 ปีเลยนะ
แต่งงานแต่งงานเถอะเออแต่งงานก่อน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 เถอะ
แต่งงานมาก่อนนะพี่มาอะไร
<laughs> ไม่รู้แล้วแต่เขาค่ะ แต่ว่าคือเรา
แต่ว่า confirm ว่าปังใช่ปะ
แล้วแต่เขาแต่ถามทุกวัน
แต่ confirm อันนี้เรื่องจริง
แล้วถามทุกวันเมื่อไหร่อ่ะทำไมไม่ขอสักทีนะเออ
เขารอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เราถามขำๆ เพราะเราชอบหยอกเขา
ใช่
เพราะว่าเขาไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรได้สำเร็จเราก็จะแบบว่าอาด
ผม อืม
ไม่
า
ผมก็เลย
เคยเซอร์ไพรส์ได้สำเร็จเพราะว่าเราชอบถามหรือเปล่า
ใช่เขาชอบถาม แล้วแบบเดี๋ยวดูนะคราวเนี้ยถ้าไม่ผมจะควักออกมาให้แบบดื้อๆเลยเอาตรงเนี้ยเลยนะ
มั่นใจว่าอันนี้เซอร์ไพรส์แน่นอน
เออถูกต้อง
เออเขามั่นใจของเขา เพราะว่าเราช่วงนี้เรายุ่งด้วยแหละ เขามีเวลาเตรียมการอะไรของเขาเยอะ
ฉันก็ไม่ได้ว่างค่ะตอนเนี้ย
เออจริง
ปล่อยเพลงใหม่ละ
ฉันก็ไม่ได้ว่างค่ะเด็กก็คือ
เออเออ
มีเด็กมีศิลปินด้วย
ศิลปินผมแบบ ปล่อยเพลงทุกวันเลยตอนเนี้ยเออนะฮะ
จริง อืม